กรดไหลย้อนโรคกระเพาะ สูตรนี้หายขาดแน่นอนเจ้าลองใช้สูตรสมุนไพร สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta Supasit เจ้า ช่องสมุนไพรจะมีสมุนไพรดีๆมาบอกคุณผู้ชม ในการดูแลสุขภาพร่างกายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนาะวันนี้ต้นกล้วยสรรพคุณเยอะมาก วันนี้สำหรับท่านใดที่เป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะเป็นแล้วมันทรมานมากเนาะไปหาหมอรักษากับบ่หาย ยาดีๆยาแปลงๆซื้อมากินก็รักษาบ่หายสักเตื้อมันแน่นมันจุกลิ้นปี่เจ้าทรมานขนาด ถ้าอยากหายขาดพัดมีสมุนไพรดีๆแนะนำนั่นก็คือต้นกล้วยเจ้า เราจะเลือกต้นกล้วยที่ยังบ่แก่เนาะเจ้าเนาะที่ยังบ่มีแก่นตั้งในนะเจ้าแบบนี้เลยพอดีขนาด จากนั้นเราก็เอาช้อน ช้อนแบบนี้เจ้า แทงเฉียงๆขึ้นไปนี่เนอะเจ้า แทงเข้าไปแบบนี้เลย เนี่ยเจ้า แล้วแง้นลงมาหน่อยน้ำเปิ้นจะไหลหยดลงมาแบบนี้ เอาน้ำจากต้นกล้วยนะเจ้าต้นกล้วยอันหยังก็ได้บ่ว่าจะเป็นกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าถ้าเป็นกล้วยปลาได้ยิ่งดีเลยเจ้า ตวงจากน้ำต้นกล้วยแบบนี้เจ้า ให้ไหลมาเลย ให้เต็มช้อนแบบนี้เลยเจ้าให้กินวันละสองช้อน แต่ควรทำตอนเช้าๆนะเจ้าเนอะเพราะว่าน้ำจะไหลดีขนาดเจ้าจะไหลดีไหลเยอะ ถ้าสายๆมาน้ำจะบ่ค่อยมีเท่าใดเนาะให้กินวันละสองช้อนเจ้าจะรู้สึกดีขึ้นและจะค่อยๆหายไปกินเป็นประจำถึงจะมีผล ถ้ากินทิ้งกินขว้างกินวันเว้นวันอันนี้บ่มีผลนะเจ้าให้กินเป็นประจำเน้อแต่ข้อเสียของเปิ้ลก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือน้ำเปิ้ลจะออกฝาดๆเนาะรสชาติจะฝาดหน่อยเจ้าเนี่ยถ้าสายๆน้ำมันจะบ่ค่อยออกเท่าใด ถ้าเราทำเช้าๆน้ำมันจะออกมาเต็มจ้อนนี่เลยเจ้า มันจะออกมาเยอะถ้าทำสายนี่น้ำมันจะบ่ค่อยออกเท่าใดเนาะ แบบนี้เลยเจ้าสูตรสมุนไพรเด็ดๆกรดไหลย้อนโรคกระเพาะสูตรนี้หายขาดแน่นอนเจ้าลองใช้สูตรสมุนไพรพื้นบ้านพอเนอร์หายขาดแล้วก็เด็ดแต่แต่เจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า